เขามองเราตลอดเลยนะ
ใช่
แกทำที่ถนน
มาจากสายซุ่มนี่
คนพวกนี้มาจากไหนวะมาดูมาดูมาดู
มันไม่เห็นมันเห็นอะไรแปลก
แปลกเว้ย
โอ้ยท้องป่ะเนี่ยเออปึ๊กเลยเนี่ย
แปลกเว้ยคนพวกนี้
คอควายผมเหมือนกัน
เจริญมากเลย
คลอดคลอดเกือบทุกวันแหละครับ
ไปมันก็เบิ้งหน่อยแล้ว
เนี่ย
ตัวเล็ก
ที่บอก
เนื้อแน่นเลยนะดูดิ
โ
โอ้ย
วิ่งได้เลย
โอ้น้ำกินอยู่นี่น้ำกินอยู่นี่
เขาเดินตามพี่นะ
ระยะ
โน่
อ้าวกูบอกว่าพี่นี่ไปหาแง่มันมีงาน
ชื่อชื่อชื่อฟาร์มอะไรนะเฮียปู
ไพศาลครับฟาร์มไพศาล
ไพศาลฟาร์ม
ดูมันออกลูกมา
ไพศาลฟาร์ม เพาะ
ก็ต้อง
เพาะพันธุ์โค
กินยาแล้วก็ต้องเร่งผลิตลูก
โครามัน
อเมริกันบรามันอ่าโคโคขุน
โคขุน
โคขุนแม่พันธุ์สองร้อยตัวในโรงเรือน
แต่ก่อนเป็นป่าแบบนี้
ตัวละสี่หมื่นก็นั่นแหละคิดเอา
อ๋อราคาประเมินตัวละสี่หมื่นบาท
สองร้อยแปดล้าน
โรงวัวที่หนึ่งนี่มีมีแม่พันธุ์สองร้อย
เฉพาะน้องวัวแปดล้าน
อ่ามีสองร้อยตัว
แล้วตัวเมียยิ่งแพงอีกเลย
สามร้อยยี่สิบเมตร
ลงทุนทีเดียวมันออกลูกออกนั่นเลยเยอะเลย
เคยได้ยินว่าบางบางคนเขาเลี้ยงตัวผู้ไว้เพาะเชื้อ
อืม
อ่าขายขายน้ำเชื้อ
ใช่ค่ะขายน้ำเชื้อ
ตัวเมียเอาไว้ขยาย
สุดยอดสุดยอด
อืม
เฮ็ดตามสูตรวัตถุยางเลยว่าหั่นไปลงทุนหลายๆใส่คนหน่อยๆมา
เดี๋ยว หลังจากดูฟาร์มวัวแล้วเดี๋ยวจะไปดูแปลงหญ้าที่เพาะเป็นอาหารมาเลี้ยง
มาเลี้ยงวัว
มาเลี้ยงวัว
แปลงหญ้า
ในในห้อยไฮเทค
นายฮ้อยไฮเทคไพศาล
ขนาดความ
บ่แม่แม่น่ะนะไอ้ป้ากล้วยข้างหน้าน่ะแม่น่ะนะเป็นเล่า
นี่ยาก
หญ้าเนเปีย
หลังก็ภูพานเนี่ยนะครับเรื่องเขาภูพานพวกพวกอาหารขุดพวกน้ำอ้อยอะไรนะกากกาก
มากกับบ้าน
ตาลอะไรครับ
ลงผสมอาหาร
โรงหนึ่งเก็บฟางเนี่ยโรงหนึ่งเก็บฟาง
อืม
ไปสต็อกหน้าแล้ง
อืม
แผนดีแผนดีวางแผนดี
ได้ยอดย่าเนเปียก็เอาเลย
อ๋อเอาไปปลูก
เอาไปต้มกิน
หญ้าเนเปีย
จะได้อะไรนะสายมุกขาด
ได้เก่งน้อย
น้ำเชื้อใครไม่แข็ง
อ๋อเป็นทุ่งหญ้าเนเปีย
มาเลย
นี่เขาปลูกเอาไว้เนี่ย
เด็ดเลยเด็ดใส่กระเป๋าไปต้มกิน
เวลาแกนี่ใส่ยานั่งมานี่ต้องใส่ยานั่งเนาะนอนนี่เนาะ
ดูดูด้วยลำมันนะครับในนิ้วโป้ง
อันนี้ก็เป็นแปลงหญ้าเนเปียที่ปลูกเอาไว้เป็นอาหารของวัวแม่พันธุ์
ตอนแรกผมก็นึกว่าอ้อยนะครับว่าอ้อยตอสอใช่ไหมคะไม่ไม่หมายถึงว่าเอาไปบดแล้วก็ผสม
อ๋อผสมกันที่ว่าเห็น
โอ้เนาะที่ที่ได้กระทรวงข่าวเลยเด้อเออ
เจ้ามาเจ้ากลับมา
เจ้าไปพุ่นมาคือเป็นจังซี่เนี่ย
เจ้าเจ้าไปไปที่สกลนครกลับมาเปลี่ยน
เป็นจังซี่
ไปอีกเด้อสกลนคร
ไปอีกเด้อ แม่บ้านไล่ให้กลับมาอีกเด้
โอ้ดกงามมาก
โอ้โหทุ่งหญ้านี่
เอองามมากมาก
อันนี้ก็เป็นแหล่งน้ำปั๊มน้ำขึ้นไปแล้วก็ใช้สปริงเกอร์พ่น
โอ้โหสุดยอด ดูน้ำดิ